ว้าว อ๋อมื้อนี้ที่โอไทเกอร์มาลองเฮือใหญ่ อ่ะ แนะนำดูอยู่ไสตอนนี้
ตอนนี้อยู่เทิงเฮือเลย
อยู่วังเวียงอยู่เทิงเฮือ
เนี่ยเทิงเฮือ
ตอนนี้อยู่เทิงเฮือเลยตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้อยู่เทิงเฮือเลย
อยู่เทิงเฮือเทิงหลังคาเฮือเลยแม่นบ่
แมน
นั่นแหละ
และตอนนี้ระแวงตลอดเวลา
เออ มาทางหน้ามา
ตอนนี้ขณะเขาอยู่เทิงเฮือ
เป็นการออกทริปที่ ที่โอนำเสนอ อาหารสวยมีอย่างแน่ที่โอมื้อนี้
จืนป่า
จืนปลามีอย่างอีก
ปลา ทอดปลา
ทอดปลา
จืนปลากับทอดปลาบ่คือกันวะ
ก็คือกันนะ
<laughs> ก็คือกันนั่นแหละไทเกอร์เด้
นั่นแหละคือกันนั่นแหละ
คือกันเลยแม่นบ่ เอากำลังออกจากท่าเรือห้วยหม้อจุดหมายปลายทางอยู่ไส
อยู่สวรรค์
อยู่ดอนอยู่ดอนอยู่ดอน แม่นหยังแม่นหยังแม่นหยัง
อ๋ออันน้ำเดียวกันน้ำเดียวกัน
เฮือคือกันลูกเฮือคือกัน ก็เป็นการ พักผ่อน
นะคะ
ไปพักผ่อนในระยะของปีใหม่ลาว ก็เลยถือโอกาสพาลูกๆมาลองเฮือ เฮือลำใหญ่เฮือ VIP เลยบ่นี่
แม่
VIP เลย <laughs> อ่ะสนะกลับมาเซลฟี่กันก่อนสนะเฮา เอาไว้บ่เห็น
ถ่ายวิดีโอ
อ้าววิดีโอวะ <laughs> วิดีโอซ้ำเอ้าเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด โคตรเสียบตาเลยวะ
นะ
เฮือออกจากฝั่งไงได้บัดนี้ อ้าวออกจากฝั่งล่ะไปชมภาพบรรยากาศ ของการล่องเรือ อยู่ที่
ของคนรอ
ห้วยหม้อฮะของห้วยก็
ของคนรอ
โอ้ผิดว่ะ
การล่องเรือการล่องเรือของคนรอ
การล่องเรือไผรอไผรอสุดไผรอสุดนี่
การ ล่องเรือของคนรอ
งัวซั่นเลย <laughs> อู้ตัวนี้เห็นบ่
หูโตดี
ตัวดี
อู้ตัวนี้รอสุดเลยเห็นบ่
มีเกี่ยวดูไทเกอร์
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบังแขวบังแขวคนรอด้วยบังแขวคนรอด้วย
ว่าเกี่ยวบ่งาม
เล่มอื่น เล่มอื่นขาวเบิดเล่มเดียว
มีเหลี่ยมเดียวแล้วบ่
เหลี่ยมทั้งขวา
ตอนนี้เรือกำลังออกจากฝั่ง
แม่จังหวะนี้
มุ่งหน้าสู่ดอนใดดอนหนึ่ง <laughs> เพิ่นว่าดอนตั้งหน้านี่งามขนาดเนาะสิงามขนาดใดต้องไปชมนำกันเด้อ
งามขนาด งามขนาด
ขนาดใดล่ะ
ขนาดจนที่
ฮะ ฮะ
ขนาดจนที่มีปลาหกไปเต็มไปแต่หญ้า
ที่ใด
ดอนปราสาท
สวนปลาซาแล้วก็มีปลา
แม่นบ่น้อ
แมน
แม่นบ่น้อ
หนังการ์ตูนหลาย
แมน
เบิ่งการ์ตูนหลายอ้ายว่าแม่นบ่
แล้วก็หอยตับแล้วก็มีคนกินหอยตับอยู่
แม่นหวะ <laughs> เป็นทริปน้อยๆของอ้ายน้อง ครอบครัว ADVENTURE
เออ
เดี๋ยวจะหน่อยเฮาไปเบิ่งว่ามามีเตรียมหยังกินให้ไทเกอร์กับที่โอแล้วบ่
โคตรแสบเลย
ฮะ
โคตรแสบตา
แสบตา จะหน่อยเบิ่งกันเด้อ
ความปลอดภัยเป็นปกติเลย
เอานำเสนออาหารในที่โอ
จังหวะนี้
ปลาทอด
ฮะ
ปลาทอด
ปลาทอด
มีอย่างจะนำเสนอจะสองคำปะเทาะ
ปลายัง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 
ประยุทธ์
ประยุทธ์
เอ้ย
แม่นว่ะ
ปรากฏการณ์
<laughs> ปรากฏการณ์ นี่ทอดปลากดแซ่บๆเบิ่งแม่ครัวก่อนแม่ครัวก่อนแม่ครัว หุ่นแม่ครัวเป็นแซ่บอยู่นี่ <laughs> แต่หุ่นจอยๆบ่เป็นที่กินแล้วหุ่นลุยๆนี่แสดงว่าเฮ็ดหยังกินแซ่บเลยนี่ มีหยังกินสวยแน่ลูกถาม
ทอดปลากับตำบักหุ่ง
<laughs> เฮ็ดหน้าคือผู้ตาแซ่บแต่โอ้
ปลาตำบักหุ่งกับปลาแห้ง
ปลาแห้ง ปลาแห้งแสดงว่าปลาบ่เปียกน้ำ แม่น <laughs> แล้วก็ตำบักหุ่ง
ว่าเรือเป็นยังมาเรือเป็นนั่นเป็นนี่โอ้ย
เป็นไงกัปตันเมื่อกี้ฮะ
สบาย คาดอนคาดอน
ค่าดอนอันแหละ
มันตื่นบด
แสดงมันบ่พอเบียร์ที่นี่
โอ้บ่ได้เอาเลยบ่ได้ขอบใจหลายขอบใจหลายกินกันบ่ได้ละ
ฮะ แสดงว่าพอเบียร์แล้วตีโค้งแคบนี่นะฮะโอ้ยมองเล็กๆบ่พาไปนี่ <laughs> เดี๋ยวจะหน่อยเขาสิไปจอดดอนงามๆสักดอนหนึ่ง
เจ้าเจ้า
ไปเบิ่งนำกันเด้อ เอาเลยลุย
เอาพวงมา
ลูกสาวกินว่ะ
เอามาจะปวดพวงกันแน่
โอ้ย อย่าปนบ่วงกันแม่
อย่าปนพวงกันแน่
เฮ้ยปนบ่วงหน่อยหนึงก็บ่ได้เนาะ เอาเด้อกินข้าวสวยนำกันเด้อแซ่บๆเด้อเอาเทเกอร์ เอิ้นกินข้าวดู
บ่มาเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อเดี๋ยวกินเบิดแล้วก่อนเราจะมาเด้อ
<laughs> เอาสั้นว่า
มีหยังแน่มีเมนูหยังแน่
แนะนำเมนูกระโดดเลยนะ
ว่า นำเสนอหน่อยดู
ปิ้งปลาปิ้งปลากด
นำเสนอ
ปลากดห่อ
ปลากดหม้อ
โจ Discovery ลาวนำเสนอปลา
ปลาแห้ง
ปลา
ตำบักหุ่ง
ปลาและตำบักหุ่ง
โอ้เก่งแต่น้อยๆนะ อ่ะกินข้าวสวยนำกันบัดนี้ เดี๋ยวหลังจากกินข้าวสวยแล้วสิพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศทางเทิงอีกรอบหนึ่ง
บายถึงตอนแล้ว
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อพักผ่อนของครอบครัว Joe ADVENTURE อ้ายฮักท่านคำแสงเพิ่นก็จัดให้ในการล่องเรือ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน <laughs> แบบ Exclusive <laughs> เป็นเฉพาะครอบครัวของ Joe ADVENTURE เท่านั้นเนาะ ออกมาจากทางเฮือห้วยหม้อก็ประมาณ1ชั่วโมงก็สิเห็นเกาะดอนต่างๆสวยงามหลาย ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหม่องหนึ่งของประเทศลาวโดยเฉพาะอยู่มอๆกันกับ วังเวียงนั่นเองในหม่องนี้เนาะก็สิมีเกาะดอน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็มีธรรมชาติอันสวยงามพร้อมกับวิถีการดำรงชีวิตของชาวห้วยหม้อเพราะว่าชาวห้วยหม้อก็สิเว้าแล้วก็ 60-70% มีอาชีพในการหาปลาหรือว่าชาวประมงนั่นเอง ในจุดนี้ข้าพเจ้าก็เคยมานำเสนอมาค่อนข้างที่จะ หลายเทื่อ <laughs> คันสิเว้าแล้วก็4-5เทื่อเนาะแต่ว่าในมาแต่ละเทื่อก็บ่คือกันอย่างมาเทื่อนี้ก็ มาล่องเรือมากินข้าวมาพักผ่อน ก็เป็นการเอิ้นว่า เที่ยวชมธรรมชาติอีกแบบหนึ่งและคาดว่าในอนาคตข้างหน้าสถานที่ท่องเที่ยวหม่องนี้หรือว่าการนำเที่ยวแบบนี้ก็จะให้ความสนใจหรือว่ามีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจหลายต่อไปในอนาคตเนื่องจากว่ามันสัมผัสกับธรรมชาติได้ดีที่สุดอีกแบบหนึ่ง เห็นว่าในหม่องนี้เนาะ คันเบิ่งภาพในมุมตรงนี้นั่นเลย คือกันกับมหานทีสี่พันดอน ภาคใต้สุดของประเทศลาว แต่ว่าบ่แม่นเด้อ มันอยู่อ่างน้ำงื่มนี่เอง มีความสวยงามหลายท่านผู้ชม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาเนาะ ก็จะขอแนะนำระยะเวลา ขอให้เป็นระยะเวลาตั้งแต่ 1 โมงลงไปเนาะ จนฮอด 5 โมงแลง เพราะว่าอากาศก็เย็นสบายสบายดี คันมาประมาณ 10 โมงเช้าขึ้นไปแล้วอากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยหนึ่ง แต่มีความสำคัญถ้าหากว่ามาในระยะของเดือน 9 เดือน 10 11 12 แล้วก็บ่ผิดหวัง เย็นตลอดทั้งปี <laughs> หรือว่าเย็นตลอดทั้งเดือนเด้อ อีกอย่างหนึ่ง ระยะในการท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเที่ยวชมได้ 2 ซีซั่นด้วยกัน อันที่ 1 ระยะของเดือน 8 9 10 11 12 เดือน 1 เดือน 2 ก็สิเป็นน้ำเต็มฝั่ง ก็สิมีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมาในระยะของเดือน 3 4 5 6 7 ก็สิสัมผัสบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง มีความแตกต่างกัน จั่งใดก็ตามเนาะ ก็ขอฝากสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งของประเทศลาว นั่นก็คือการล่องเรือของชาวบ้านท่าเรือห้วยหม้อนั่นเอง สำหรับมื้อนี้สบายดี